สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ลินได้เก็บบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะของ Blackpool มาฝากนะคะ ตอนที่พวกลินมาถึงก็ประมาณ เที่ยงครึ่งนะคะ ก็เดินเล่นๆก่อนนะคะ เกือบประมาณ สอง ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่า ก็น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ ตอนมาแรกๆคือน้ำยังเต็มชายหาดอยู่เลยนะคะ ไม่สามารถลงเล่นทรายได้ แต่ณตอนนี้คือแบบว่าน้ำลงแล้ว เด็กๆทุกคนก็แบบว่าลงเล่นทรายได้แล้วนะคะ พร้อมกับวิลเลียมนะคะ ก็พาลงเล่นทรายนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะชอบเล่นหรือเปล่า เพราะว่าตอนพาเล่นอยู่ที่ไทยก็แบบไม่ได้แบบว่าชอบมากแบบ แอบกลัวๆอะไรอย่างงี้นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะชอบหรือเปล่านะคะ ฝั่งนู้นนะคะที่เป็นที่ยื่นออกไปนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเครื่องเล่นอของเด็กๆนะคะ มีพวกเกม มี เครื่องแบบว่าเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ แฟร์นะคะ ที่เป็นแบบว่าเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบสวนสนุกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงชิงช้านะคะ มันจะมีสามโซนนะคะ คือชายหาดที่ Blackpool คือแบบว่า ยาวมากนะคะ เดินไม่ไหวนะคะ วันก่อนวันก่อนลินลง รูปมามาให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ลินลงแบบว่าตรงชายชายหาดฝั่งนี้ให้ดูนะคะ ก็จะคลึกครื้นมากเลยนะคะ วันไหนที่แบบว่าอากาศดีๆนะคะ นี่ยังถือว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า คน คนที่เยอะมากที่สุดคือแบบเต็มหาดแบบเดินไปไหนก็มีแต่คนนะคะ ช่วงที่แบบอากาศดีๆนะคะ คือแบบจะประมาณนี้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าเป็นสวนนะคะ วันไหนอากาศดีๆก็จะแบบคนก็จะแบบออกมาอาบแดดกันนะคะ คือเข้าใจมากเลยนะคะว่าทำไมคนที่นี่ถึงชอบอาบแดดกันนะคะ เพราะว่านานๆที่ถึงจะมีแดดนะคะ คือ จะตื่นเต้นมากมายเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ลินก็เป็นนะคะ ลินเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ตอนอยู่ไทยไม่เคยชอบแดดเลยนะคะ ตอนมาอยู่ที่นี่คือเป็นคนละคนเลยนะคะ ชอบแดดมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเมาส์ว่าสาวๆที่นี่นะคะ จะชอบอาบแดด จะชอบทำผิวแทนนะคะ แบบไปเสียตังค์แบบ หลายๆพัน หลายๆตังค์นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นให้ได้ผิวแทนนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไทยนะคะ จงภูมิใจที่มีผิวแบบว่าผิวแทนโดยธรรมชาติ โดยที่ โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ ลินว่า ผิวจะเป็นผิวสีอะไรนะคะ ขอให้แบบว่ามีสุขภาพดี คือสวยทั้งนั้นนะคะ ต้องภูมิใจนะคะว่าเรามีผิวที่สวยนะคะ บางคนคือเข้าใจนะคะ คนไทยคือแบบว่าสาวๆคนไทยอยากจะแบบว่าผิวขาวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นความคิดส่วนบุคคลเนาะ แต่อยากจะให้กำลังใจคนที่แบบว่ามีผิวสีแทนนะคะ ผิวสีแทนก็สวยมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ